เป็นบั้งไฟรุ่น หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ มาทำการจุดสองบังนะครับ มาลุ้นมาชมนะครับบังน้ำเงินกับบังดำนะครับ
ทำหน่อยเด้อครับ
โทรมายืมแล้วก็ได้ยินหลายนะอยู่ครับ
เบอร์สี่ บีสี่
กับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย
นะครับพื้นเดียว
เกือบรุดนะครับผม
นะมันนี้พาพี่น้องมาเมืองไฟรุ่นโลนะครับสองบังนะครับเฮ็ดไว้สองสามมือแล้ว บ่ได้จุดบ่เทือนะครับ มากับทีมงานอาตีพี่หน่อยนะครับแล้วก็ บ๊อบบี้แม่นนะครับ นะ มาลุ้นกันพี่น้องสองบังนะครับ บังไฟรุ่นหนึ่งกิโล กาสนามบานๆนะครับบันละเนาะนะครับนี่พี่น้อง อ่ะเดี๋ยวมาลุ้นมาชมกันนะครับบังไฟโบกรุ่นหนึ่งกิโลนะครับ นี่นะครับเป็นบั้งไฟรุ่น หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ มาทำการจุดสองบังนะครับ มาลุ้นมาชมนะครับบังน้ำเงินกับบังดำนะครับ ผลงานจะเป็นยังไงนะครับ นี่หนึ่งหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ รุ่นหนึ่งกิโลครึ่งนะครับบั้งไฟโบกนะครับ อ่ะลุ้นกันไปเนาะ
แปลกๆแปลกๆให้ใน TikTok แปลกๆ ของเขาของเขาว่าอย่างไร ใน TikTok แมนแมน เต็มเลยใน TikTok
เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี ตัวหน่อย กำลังเอาเข่า หางนะครับบังไฟบังโลของช้างทักกี้กันทรารมย์ สองบั้ง บรรยากาศบ้านละเมาะ
แล้วก็เฮ็ดงามเลยนี่
สนามบั้งไฟโบก
คุณว่าตู้บ่นั่น
เบอร์สามกับเบอร์สี่นะครับ ยำบังไฟบังโลจุดนะครับ
ไปบอกว่าอยู่เฮือนในแถวหานั่งกินเหล้ากัน แล้วก็ถือเป้ายังโทรมายืมแล้วก็ได้ยินหลายนะอยู่ครับ ขาต้นห่าง เอาจักบาท
ออกตัวเตรียมจุดครับ ทางตะกี้กันทรารมย์บังแรกไป โลหนึ่งจุดห้ากิโล ชิงงัวครับผมสนามบ้านละเมาะ ครับ
คนหวานนะลูก
ได้ครูนะครับ ไปกับหมื่นหก หนึ่งหมื่นหกพัน บาทนะครับบั้งนี้ ของช่างทักกี้กันทรารมย์ เตรียมฐานพร้อมจุด รอชมครับ
เอออยู่ไปด้วยไอ้ เปิดเปิดเปิด โอ้ไป จะกลับเป็นสองพันเป็นสองหมื่นแล้ว กลับสองหมื่น
บั้งไฟโบก รุ่น หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับ ของช่างทักกี้กันทรารมย์ ไปกับ หนึ่งหมื่นหกพันหนึ่งร้อย ไป เออ
อีกประมาณแปดว่านะครับ อยู่ทางด้านซ้ายของฝาขาวไล่ๆบางๆเลยครับนั่น อยู่ทางด้านซ้ายประมาณสามว่านะครับ มันห่างออกลงมาแล้วนะครับอยู่ในฝาขาวไล่บาง
กำลังสองของบังบังโลของช่างทักกี้บังเมื่อกี้นะครับ
อีกประมาณสองว่าสิเขาตะเข็บของฝาขาวไล่ปุยปุยนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ นั่นบางเลยนะครับ ตาเป้าคงสิเห็นนะครับ เบาเบา ด้านล่างสิเป็นเท่าก้อนๆน้อยๆนะครับนั่น แก้มขาวนะครับฮะ
เบื้องต้นสามร้อยสิบผ่านไป
อยากล่ำอยากละอยากฟังล่ำบ่
โอ้กระลำแน่ก็ถ่ายคลิปนั่น
บ่ เอาขึ้นสูงสูงเด้อล่ะอย่าลงมาขายหน้าพี่
<laughs>
ให้น้องนางไอคนเดีย
มือกลองอิสระ
ไปมี
อารมณ์ดีนะครับ
ผู้อยู่สอน
เรดาอารมณ์ดี
ที่มีย้อนเจ้าผู้เดียวโอ้ สายละเสียงแค้นคือบ่ดังละเสียงแค้นนั่นน่ะ
อื
โอ้
ม
ยเนาะ
เสียงแคนมาแล้ว
เอาอยู่นะฝ่าเท้าปุยๆนะครับเท้าเป็นเส้นนะครับ สีนะครับ
นะครับ
อ่ะ ต่ำลงมา เติง
สามร้อยเจ็ดสิบสี่
เอ
โอ้บังแรก
อ อาทางทักกี้ให้ผมจับมือแนว
ของช่างทักกี้สามร้อยเจ็ดสิบสี่คะแนนนะครับผมบังแรกที่ปล่อยไป
ยอดแห้งวะ
ให้เขา
เอ
<laughs>
จูดก่อน
อกำลังเข่ามือกำลังเข่ามือครับกำลังเข่ามือครับ
เขามือ นี่
อืม
คู่แข่งนี่จะไปลุ้นคู่แข่งบ้างนี่เขาเขา
นี่ครูแข่งเขากำลังจุดนี่
ดูแค่น่ะ
นี่เลย บ้างอ่ะอืม บ่
อาฝาขาว
มันบัวบ่เขาเก่งบ่
แก้มเท่านะครับ
เก่งบ่ อืม
หางด้านซ้ายหัวด้านขวา
นี่บ่เสียดอก
ไอเก่งบ่
นะครับเคลื่อนตัวช้าๆเบา
ไอเก่งบ่
ไปจักวิล่ะ
ได้สามร้อยเจ็ดสิบสี่
ๆหันหัวเฮา ตอนนี้ก็หันหัวไปทาง
สามร้อยเจ็ดสิบสี่
อืม
บ้าน
ได้ที่จับ
หนอง
ที่จัก
ยังว่าได้
ตะเคียนนะครับ
ยังว่าได้ที่ให้เขาจูดมือก่อนยังได้ที่ รุ่นรุ่นมึงว่างนี่รุ่นน้ำกัน
ฝ่าเท่า
เสีย
ซองมึงซองมึง
พื้นเดีย
ซองมึงเขามึง
ว
ซองมึง บังไงวะ
เห็นคนนั่งไกลๆบัง
<laughs> เอาบังเขาสิได้จักวีซองแล้วนี่
คิดว่าจะได้ยังมี
คิดว่าจะได้จักวีบังเขา
บ่ฮู้
นี่
แผลบ่เป็นแผลบ่เป็นน้องอ๋องอ๋องแผลบ่เป็นแผลบ่เป็นหนึ่ง
แต่ว่าเป็น
แพ้บ่เป็นแพ้บ่เป็นมาท่าน
เอออ๋อง
<laughs> จำม่ำครับจำจะ บ่ครับ
ฝ่าเท่านะครับ
คือ จำจ้าน้องจำจ้า
มานะครับที่แตะเสาไฟด้านบนนะครับ
โอ้ยจำอีหลี จำม่ำนี่แนวนี่ <laughs> สองเบิ่งเห็นบ่น้องจำจ้า
ตรงนอนซองตรงนั่งซองยืนซองไม่เห็นหรอกนั่งซองเอา
นั่ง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  น้องจำจำจ้า
เห็นแต่ควันแม่บ่เห็นบัง
เห็นแต่ควัน
เห็นแต่ควันโอ
เดี๋ยว้ถ้าถ้าถ้าซองมึงว่าไง
ย บางตู้กับทางตะกี้นะครับไปกับสองหมื่น บาท บางตู้นะครับผม
ไปอีก ไปอีก ไป ราคาสามร้อยกินเต็ม ไป ถอดออกมา ถอดเนี่ย ถอดมาถอดกันไหลเลยถอด พอ สามร้อยแล้วราคาสามร้อย
เรียบร้อยครับเห็นตัวหน่อยเด้ออาจารย์สางครับ
ตัวหน่อยเด้อ
ไปคู่ได้ได้ดิบ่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  บั้งที่สองของช่างทักกี้กันทรารมย์นะครับ
เอ้ย
เอาครับบังโลดเบอร์เจ็ดเด้อ สอดสอดนับเพิ่มนับเพิ่ม
โอ้
เบอร์สี่บีสี่
แล้วเบิ่ง บั้งที่สองของช่างทักกี้กันทรารมย์ครับ ไปกับ สี่พัน บาท
สองพันนะครับสนใจด้วยนะครับ คู่แข่งสองพันนะครับ มานะครับขึ้นสูงสูงตกใกล้ๆเลยได้หลายนะครับ สามสองหนึ่งไป ไปบอ ไปบอ
ตึ้งสายไฟนี่สูงบ่ ตึ้งสายไฟ
สูง
สูง องศาที่ใหญ่ใหญ่
เข้าไปไม่ไฟ ต่ำลงมา
มันมีจะกล่องคนแย่งซอยเขา
ตึง
บรรยากาศสนามบ้านละเนาะ
โบครับ
ประมาณจะองศา
มาไล่ช่วยกันนะครับบั้งไฟบั้งที่สองจันตะกี้รุดนะครับผม
ฝามันเป็นฝาเท่าไว้ไล่ฝาเท่าเท่าพื้นเดียวพื้นพื้นพื้นเดียวเลยครับ ยังไม่มีหมกระทบเลย
ขวางยังหนา
ขวางท่าเดียวครับ ไม่ไปไกลดอกแนวเห็นง่ายอยู่ครับ
มันบ่หมุนนะบั้งไฟเบิ่ง
อยู่ฝาเท่าพื้นพื้นเดียวเลย
น้องน้องหนาจะตีตอนตีต่อย
โอ้ผมก็แนวมาตลอดอยู่ อยู่ฝาเท่าพื้นเดียวเลยครับเป็นฝาเท่าพื้นพื้นเลยมึงทั้งหัวผมนี่ไล่ไปมันยังเห็น มันเป็นฝาเท่าพื้นเดียวเลยครับ
เอาอย่ายับนะ
แนมง่ายอยู่ดอกแนมง่ายอยู่ดอก
ยับ ยับก่อนเดี๋ยวผมสิเบิ่ง
มองนกบินไปค่ะเนี่ยมีนกตัวหนึ่งบินไปค่ะ
โอ้ย
อ๋อ
ทั้ง นั่นก็เป็นฝาเท่าพื้นเดียวเลยบ่มีจุดกระทบเลย
ฝาเท่าก่อนไป
บัวบอครับเป็นฝาเท่าพื้นพื้นเดียวเลย เป็นพื้นเดียวเลย บ่ไก่เด้เริ่มจะมีฝาเริ่มฝาเท่าเขามาถึงแจ้งแล้วนี่ ฝาเท่าเขามาหาอย่างแจ้งแล้วถึงแจ้งแล้วนี่ มีอย่างแจ้งแล้วนี่แต่ว่ามีหมองกระทบไปเด้เป็นเป็นเป็นฝาเท่าถึงแจ้ง นี่ โอ้ตัวใหญ่อยู่เลยคืออยู่เห็นกันบ่ อันนี้ยังไฟ ดำกูรู้อยู่ ฝาเท่านี่ก็จะมาฝาเป็นฝาเท่าฝาเท่าแข็งโอ้ยคือเปล่าเห็นได้เลยมันเดี๋ยวฝาเท่าเราเดี๋ยวมีฝาเริ่มมีฝาน้ำเงินเลยเด้
เอ้ยมัน
เออมีฝาน้ำเงินเลย
ติดแล้วนะครับติดแล้วติดแล้วนะคุณติดแล้ว
ติดแล้วทางคุณติดแล้วนะครับ
หยุดหยุดไปครับคุณ
เออมีฝาน้ำเงินเลย
ติดแล้วนะครับผม ซอยกันกล้องเรดาร์
หัวท่าเดียวเลยครับหัวเต็มเต็มท่าเดียวเลย
หกเจ็ดตัวครับผมบั้งที่สองของช่างตะกี้ถล่ม
ก็ได้แล้วตอนนี้
สามร้อย ขาสมๆเลยนะครับ
ชัดเจนนะครับผมเกือบหลุดนะครับผม
อีกประมาณสองว่านะครับเข่าฝ่าเท้านะครับขึ้นขึ้นนะครับโอ
ช่างตะกี้ ยังไล่เห็นอ้ยู่นะครับผม
ย ไล่หาไปคนละทางมันกับแมนแล้วอ่าอยู่ในฝ่าเท้านะครับพื้นเดียว
เกือบหลุดนะครับผม
โอ้เกือบนะครับเกือบเกือบไปเลยนะครับ
ที่เครื่อง อะไรล่ะ
อีกประมาณสองว่านะครับฝาเข่าฝ่าเท้าให้ฝอยนะครับ
ไปว่านอกที่
อ้าวอีกประมาณสองว่าสิเข่าฝ่าสีสมๆขึ้นๆนะครับนั่น
ซองบั้งไฟ
โอ้เบานะครับบางโลบางนี่นะครับเบาเบามากๆเบา
ตัวยังมาหัน
ลักษณะเดียวกันเลยกับของอาจารย์ทักกี้นะครับ
ตัวยังมาหัน บอตัวสีซองยังมาหัน
สายไฟนะครับฝ่าเท้าสมนะครับ
ฮะ ตัวสีซองยังมาหัน
ก็ส่องบั้งไฟเลย
บอก
อ้าวทางนี้เข่าปลายไม้เด้อน้องเบิ่งเด้อทางนั้นน้อง
มันไฟจะซองแล้วเนาะ
อ่าเบิ่งเอาเบิ่งเอาทางนี้เข่าปลายไม้ไปแล้วนะครับ
อืม เอา แล่ลงกับนั่น บรรยากาศ คนหมานนะครับ คนเขาวิน